ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็คือช่องใหม่นะครับ erasan นะครับก็คือ ผมได้ทำคลิปแรกนะก็คือผมจะทำให้ถึงผู้ติดตามถึง 10,000 ภายใน 4 ปีนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับไป ชิวๆอยู่นะครับ คลิปแรกจะเป็น obby นะครับก็คือตรงนี้แหละครับ โอ้ย มันอาจจะ ค้างนิดนึงนะก็คือแบบว่าโทรศัพท์ผมยังไม่ได้ใช้ iPhone ไม่ก็ Samsung นะครับผมใช้ Oppo Reno 8 Z 5G นะครับมันก็เลย ค้างนะครับเอ้ย ก็แบบนี้เป็นแบบที่ผมชอบเป็นแบบต้นๆเลยนะครับก็คือ ผมไม่ได้ให้ทุกคนรู้อะไรมากๆครับเพราะว่าผมเป็นคนขี้อายนะ แต่ผมบอกความลับอะไรผมก็จะไม่ค่อยได้ ก็ โดนไปจะตัดแล้ว นี่ ไปกันนะครับทุกคนโอ้ยไม่ แบบนี้เป็นแบบที่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ผมไม่เคยเล่นครับแต่ว่าเห็นเขาเล่นกันผมเลยลองเล่นบ้างก็ ผมเป็นคนที่เก่ง obby แล้วก็เพิ่งสร้างช่องใหม่ด้วยนะครับก็ ผมก็เลยแบบจะเก่ง obby แรกๆเลย ว้าวอ้าว ไม่ ก็อายเรื่อง ความลับอะไร จุบมา มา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 ว้าย ทำไมมันยากจัง โอ้ยเกือบถึงไม่เป็นไรเล่นใหม่ เพราะผมชอบตรงนี้อยู่แล้ว ก็คือแบบว่ามันเป็นจุดดีเลย ไอ้ ผมจะทำคลิป Roblox กับ Super Sus นะครับ ก็คือมีแค่สองเกมนี้ที่ผมจะเล่นหรือว่าจะ อันหนึ่งสัปดาห์ไม่ก็2 สัปดาห์ผมจะเพิ่มเกมเป็น Murder Cell บอกนะ ผมว่าผมจะลองเปลี่ยนไปเล่น99นะแต่ว่าผมขอเล่น obby กันดีกว่า เป้าหมายของวันนี้คือ obby ด่านที่10นะครับทุกคน โอ้ ที่แท้ผมชื่อเนมนะครับแต่ว่าผมได้ต้องชื่อช่องว่า erasan นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะนี่คลิปใหม่ ไปนะแล้วก็ อุ้ย แบบไหนจะเร็วกว่า ไม่ คือผมไม่ค่อยชอบเล่นที่ยากๆนะแต่เห็นเขาเล่นกันผมเลยอยากเล่น อ๋อ มา มาแล้วจ้ะ ไอ้ เฮ้ย ต่อไปนะ เฮ้ย ใครจะเร็วกว่ากันระหว่างคน มามามา แล้วก็ติดแบบนี้แล้วก็ เอ้ย ไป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  ไปไปไป อุ้ย งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน map ก่อนนะ ผมจะไปหา map ที่ทุกคนอาจจะเคยเล่นแล้วก็ชอบแล้วแต่ขอยาก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหา map กันนะ ก็มาแล้วครับ มาอยู่กับ Obby Tier 10นะครับ มาลองเล่นดูกัน คือ เล่นยังไงเนี่ย ไปยังไง เขาทำอะไร คือเขาไม่ทำอะไร อ๋อ นี่นี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ เขาทำอะไรทุกคน ให้วงก็บอก ก็ชิวๆ เขาให้ไปยังไงอะ obby แปลกๆ แถมไม่รู้ทางไปด้วยเป็น อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ เขาทำอะไรเนี่ย อุตส่าห์หา obby tier 10เอาอีกรอบนะครับ มาแล้วนะครับ ไหนอะ tier 10 tier 16ไหนอะ อะไรอะ โอ้กระโดดกระโดดอยู่แล้วนะ อ๋อ รู้แล้ว มันกระโดดไปเรื่อยๆ มันก็จะ เนี่ยไม่เรียกคลิปนี้ แบบไม่มา มันก็ต้องแค่กระโดดทำไมหน้าจออ่านเร็วจังไม่ชอบเลย มันก็แค่กระโดดกระโดด กระโดด กระดิก ก็รู้ยากเลย กระโดดดีๆนะ เข้าไปทางไหนนะ tier 4มันสายชาติผมเลยอ่ะ ดูด้านล่างดิ อ้ายอ้าย ไปยากจัง อ๋อ นี่นี่เขาไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนั้น เฮ้ย ไหนกันแล้วเนี่ย สี่ยังไม่ผ่านเลย ที่สี่ผ่านแล้ว แต่ว่าไปทางนั้นจริงๆ ที่สี่ยัง นี่นี่นี่เรามีทางแล้วเรามีทางแล้ว ว้าว เราต้องใช้มุมมองที่หนึ่ง โอ้ยเอ้ย ไปยังไงเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลมันเป็นใจยังอะ ฮัลโหล ใครไปได้บอกผมหน่อย ไปล้างเอา คนคิดว่าถ้าเขาที่ไหนเนี่ย มันไม่มีอะพี่ power สำหรับโปร มันจะแค่ไหนกันเชียวนะ อ๋อ แบบนี้เคยเล่นอยู่ แบบนี้เลย แนะนำ ก็ไม่เท่าไหร่นะ
Girl, pull over, pull over when I see that sexy face. I tell her, hey, girl, pull over, pull over when I take you
จำนี้ไม่ได้ยาก
See the bad girl, she drive a Range Rover. So I told her, baby, I told her to my crib, she should come over. She said, son, I'm a man, they take me home, oh, na, na, na.
กระโดด
I baby boy, she ready, I go, ah, mama.
กระโดด
Lord knows I go take you to my mama.
จำที่ ยากที่สุด จำได้ดี
I get a run back when I see your sexy face.
อ้าว
Yeah, pull over, pull over when I see that sexy face. I tell her, say, girl, pull over, pull over when I take you to my place. I go make you scream, na, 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 na.
แต่ แล้วทุกคนแพ้ขอแค่ผ่านด่านนี้คือผมรู้ใช่ไหม ว่ามันมีคลิปขึ้นมาแล้วแหละ เอาแล้วแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ ทุกวันเลยนะ บ๊ายบาย